สวัสดีครับมาแล้วครับผมโหรเก่งกาจจงใจพระ เราจะพบกันนะครับ 8:30 นะครับจันทร์ถึงเสาร์ครับนะ ก็คุยกันแหละครับนะ ว่า เอาเหตุการณ์ต่างๆเรามาคุยกัน ตามภาษาที่คนเรียกว่า อยู่ไม่สุขอะนะ คือรู้อะไรก็อยากจะบอกอะนะ บางทีก็บอกแล้วคนก็ไม่เคยเชื่อ อันนั้นเป็นเรื่องของสิทธินะปัจเจกบุคคลเนี่ยนะ จะเชื่อหรือไม่นั่นเป็นเรื่องของเขาอะนะแต่เราก็พูดไปในสิ่งที่ดี นะครับ คือวันนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่า แฟนๆรายการนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนี่นะฮะ ต้องตั้งสติใหม่กันละ จากไอ้โควิดนี่แหละนะ โควิด-19 นี่แหละครับนะ คือเราจะฟังใครไม่ได้เลยนะ ไม่มีใครรู้สักคนเลยอะ ว่าไอ้โควิด-19 เนี่ย มันมาจากไหน ต้นตอมันมาจากไหน มันแพร่มาได้ยังไง แล้วจุดจบเนี่ย เราจะมียารักษาไหมจะแก้ไขได้ไหมยังไม่มีใครออกมาพูดเลยไม่ได้ แล้วมันไปทั่วโลกเลยครับนะ ถ้าเราศึกษาเรื่องโหราศาสตร์นี่นะ แล้วก็วิทยาศาสตร์ก็ดีอะไรก็ดีดาราศาสตร์นี่นะ มันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับโลกมันก็มีการเปลี่ยนแปลง นะ แกนโลกมันเอียงไปแต่ที่สำคัญก็คือว่า มนุษย์เราอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรเยอะแยะที่ทำให้ธรรมชาติเสียหายอ่ะ นะว่า ทำให้สนามแม่เหล็กโลกมันเปลี่ยนอ่ะ อะไรต่างๆนี่มันเกิดที่ผมบอกไงมันเป็นยุคนะ จะเชื่อไม่เชื่อไปว่ากันนะแต่ว่าเอาหน้าวันนี้ อัตตา หิ อัตโน นาโถเนี่ยหมายถึงว่า ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าเวลาเราไม่สบายเนี่ยนะ อาการมันเป็นยังไงไอ้โควิดเนี่ย มันเป็นยังไง นะมันเป็นโรคมาจากไหน จริงๆแล้วไอ้โควิดเนี่ยมันก็มามันก็อย่างที่ผมบอกไง มันมีอยู่อากาศอาหารอารมณ์เนี่ยไอ้สามตัวนี้แหละทำให้คนเกิดคนตาย นะสุขภาพดีไม่ดีมันก็จะสามตัวนี้แหละ สิ่งมีชีวิตนี่แหละอากาศ อาหารอารมณ์ อากาศคือลมหายใจก็มันขาดไม่ได้อยู่แล้ว24 ชั่วโมงนี้ต้องมี อาหารนี่ก็มีวันละสามมื้อ สองมื้อมื้อเดียวก็ยังได้นะ ส่วนอารมณ์นี่นะโอ้โหหนักกว่าอากาศ คุณจะอยู่กลางแจ้งอยู่ที่ไหนแล้วอยู่ตึกรับฟ้าอยู่เศรษฐีอาคารใหญ่ หรือว่าอยู่กระท่อมอยู่ก็เรียกว่าเป็นกระต๊อบยาจกหรือว่าจะเป็น ไอ้พวกอนาถา ไร้ที่อยู่เร่ร่อนนะ มันขึ้นกับอารมณ์ครับ อารมณ์มันดีอารมณ์พอใจครับมันก็ไม่ป่วยอยู่ได้ สิ่งที่เราพอใจ ตรงนี้แหละครับผมบอกกันนะณวันนี้นะ ผมเองเนี่ยผมก็นั่งวิเคราะห์ผมก็นั่งดูแล้วคน บางทีเราพูดบางอย่างเนี่ยแต่ว่าคนมันเขาก็ด่าว่าเรื่องของเขา มันมีตอนนี้มีอยู่3อย่าง คือหมายถึงว่า คนที่รักษาตัวรอดอยู่ได้ คนที่รักษาตัวรอดอยู่ไม่ได้ไม่รอดว่ากันเถอะ อีกพวกหนึ่งก็รวยไปเลยในสถานการณ์ที่มันไม่ดีเนี่ย นะเหมือนเศรษฐีสงครามสมัยโบราณนั่นแหละ สมัยก่อนบ้างกันเถอะนะ คือเขาไม่มองเรื่องผลประโยชน์ ฉกฉวย เอาความเดือดร้อนของคนเนี่ยไปทำมาหากินอย่างว่าอย่างกักตุนใช่ไหม กักตุนในหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยนะกักตุนในพวกไข่อาหารเนี่ยเห็นไหม มันเป็นเรื่องหลายๆเรื่องอะนะ ฉะนั้นเราอย่าไปฟังใครครับ มันทะเลาะกันทุกวันไม่จบแล้วครับนะ ผมดูข่าวแล้วผมมึนแล้วผมไม่ดูอะ นั่งสวดมนต์ทำสมาธินั่งโมพุทธยะ เดี๋ยวผมจะให้คาถา นั่งวันตอนนี้ว่างๆนะเดี๋ยวให้นั่งคาถาเนี่ยสวดไปเอา5ธาตุนี่แหละครับนะโมพุทธยะนี่แหละ นะธาตุน้ำนะฮะ โมธาตุดินนะครับ พุทธธาตุไฟนะฮะ ธานี่ก็ธาตุลมยะนี่ก็ธาตุอากาศ นะโมพุทธยะแล้วก็กลึงคือเรียกว่าคลึงคือหมายถึงว่านะโมพุทธยะแล้วก็ย้อนกลับนะ ยะธาพุทธโมนะใช่ไหมแล้วก็ว่าเจ้าตัวใช่ไหม คือเอามีฮะผมมีวิธีการนะครับนะ คือหมายถึงว่าปลุกกระแสดินน้ำลมไฟในร่างกายให้เจ็ดจักระให้จักระมันทำงาน เนี่ย ต้องศึกษาครับนะศึกษา คือตนเองต้องพึ่งตนเองอะ พึ่งใครไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกแล้วไง อัตตา หิ อัตโน นาโถนี่นะ เราป่วยนะครับ แล้วถ้าหมออยู่ไกลเนี่ยรักษาทันไหมไม่ทันตาย เราต้องรู้ก่อนแล้วว่าเราป่วยด้วยโรคอะไร เอาอริยสัจสี่มานั่งพิจารณาว่ามันเกิดจากอะไร อากาศหรือว่าอาหารหรือว่าอารมณ์ เราก็ปรับตัวได้ให้ร่างกายมัน ให้มันสภาพไม่หวั่นไหวอ่ะ ให้จิตใจมันมั่นคงอะนะ ไม่ไปทำลายอวัยวะตับนะถ้าโกรธมากตับเสียนะตับไปเลยครับนะ อารมณ์เนี่ยมันโอ้โหมันกระทบหมดแหละคนไม่เข้าใจอ่ะ ผมเองก็ไม่ใช่เป็นพหูสูตรอะไรนะฮะอาศัยศึกษาค้นคว้าก็จากของที่คนเก่งแต่ละอย่างเนี่ย ก็ตำรา100 เล่มเขียนอย่างเดียวกันนะอ่านแล้วเหลือประมาณ10 เล่มที่ใช้ได้ ตรงนั้นก็ฟุ้งไปเรื่อยนะ ตามอารมณ์นะตามจินตนาการ แต่เราต้องกลั่นกรองแต่ต้องยกย่องนะทุกคนเขามีจินตนาการแต่ว่าเขาไปได้แค่ไหน เหมือนหมอวันนี้ก็ต้องยังตอบไม่ได้ครับหมอทั่วโลกนะอเมริกาเก่งทางด้านวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเรียบร้อย ตายนำเลยครับยังมีอีก แต่นี้ถ้าเรามาศึกษาเรื่องไอ้โหราศาสตร์เรื่อง จักรวาลนี่นะ เราก็เลยรู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร อย่างที่เวลาเรารู้ดวงดูดวงล่วงหน้าใช่ไหมบอกไอ้ดาวนี้ถอยดาวนี้พักดาวนี้มนเนี่ย มันจะทำให้เกิดอะไร นะโดยเฉพาะดาว พลูโตเนี่ยเวลามันพักเนี่ย มันจะเกิดโรคระบาดใหญ่เลยเพราะไอ้ดาวนี้มันดาวอยู่นานอ่ะ อยู่ราศีได้20 ปีอ่ะ เนี่ยตอนนี้มันพัก มาตอนเข้ามาแล้วเนี่ยมันย้ายเนี่ย มันก็เลยเกิดโรคระบาด แล้วมันหายมันหายถึงเวลามันหายเองอ่ะคือธรรมชาติมันจะมาฆ่ากันเองมาล่ากันเองอ่ะ มันปรับกันเองแล้วครับนะเพียงแต่ว่าเราตรงนี้ต้องมีสติ อย่าไปฟังใครครับนะไอ้นู่นแนะนำนี่ไม่ต้องอ่ะ ผมไม่ได้ปิดก็ไม่ได้ปิดผ้านะอยู่บ้านเนี่ยอยู่กัน3 คน 4 คนนะ เห็นไหม ก็เนี่ยถ้าไปก็ไปหมดก็ไม่มีปัญหาก็บอกอย่าออกจากบ้านนะเราอย่าไปรับเชื้อภายนอก อยู่ข้างในเนี่ย เป็นก็เป็นกันหมดตายก็ตายหมดแหละแต่เรามีวิธีป้องกันเนี่ย ป้องกันโดยธรรมชาตินั่นแหละ คือเรารู้ว่าไอ้โควิดนี่คืออะไรเขาบอกพอบอกว่าเป็นรูปมีปุ่มนะมีปุ่ม นะเหมือนมีเดือยนะ อ๋อนี่ลักษณะดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์อะไร ดาวอาทิตย์ก็ธาตุไฟเนี่ยโอ้มากอากาศ อันนี้มากอากาศปั๊บมันแพ้อะไรครับ มันแพ้ดาวเสาร์ครับ รสเปรี้ยว ดาวเสาร์คือรสเปรี้ยวเนี่ย ไอ้นี่มันรสเผ็ดนะมันร้อนเผ็ดร้อนมันเร็ว มันกัดกินก่อนโอ้โหมันอะไร เข้าปอดก็เรียบร้อยอะไรเนี่ย แต่มันก่อนจะเข้าเนี่ยมันเป็นฝุ่นมาไวรัสตัวเล็กๆเนี่ย มันลงมาที่คอก่อน ถ้าเราพยายามให้มันลงท้องได้นะ เรียบร้อยครับเพราะในม้ามมันมีกรด รสเปรี้ยวอะนะ กรดนี่มันตัวย่อยอาหารมันก็จะฆ่ามันเอง เรียบร้อย แต่ถ้ามันลงเข้าปอดปั๊บปอดไม่มีทางป้องกันครับมันกัดกินปอดเป็นอาหารมาเลยครับสบาย ปอดอร่อยมากนะมีถุงลม ตรงนี้แหละครับเมื่อปอดพังปั๊บเราก็ตายเลยครับมันเป็นด่านหน้า มันจะต้องฟอกเลือดอะนะฟอกออกซิเจนกับคาร์บอนอะเนี่ย ถ้าเราอ่านเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็มานั่งพิจารณาผมรู้ผมก็มาถ่ายทอดให้ท่านฟังท่านเชื่อไม่เชื่อก็ไปเปิดตำราดูครับการแพทย์อะมันแน่นอนอยู่ผมพูดตามหลักการแพทย์หมดเลยนะ แต่ตอนนี้เราต้องมีสติอย่าไปเชื่อใคร มียาโน่นยานี่อะไรต่างๆมันไม่ใช่มันช่วยไม่ได้หรอก และไอ้หน้ากากอนามัยป้องกันมันมีสารพัดมันทำเงินได้เพราะคนตระหนกไง คนกลัวมากกลัวมากป้องกันก่อนป้องกันอย่างนั้นมันไม่ใช่ คุณไม่ได้ปิดตลอด24 ชั่วโมง เวลานอนก็เปิดมาอากาศแล้วมันเข้ามาเดี๋ยวก็เข้ามา ก็ถึงบอกว่ากินไอ้นี่น้ำมะนาวนี่แหละมันช่วยได้แต่มันต้องมีรสขมนะ เปลือกมันขม มันจะคุมกันเองมันจะปรับนะให้สมดุล ถ้า เรากินแต่รสเปรี้ยวมากครับมันเป็นกรด แต่ถ้าเอารสขมผสมปั๊บเนี่ยมันจะเป็นด่าง นี่ธรรมชาติมันทำมาให้เนี่ยไม่มีอะไร แค่นี้อ่ะเสียงผมใสไหม แจ๋วไม่มีอะไรสรุปเสลดไม่มีเลยอ่ะ ง่ายๆแล้วก็กินอาหารตามปกตินะ คือช่วงนี้ อย่ากินพวกไอ้ของมันมากไอ้พวกข้าวขาหมูไอ้พวกอะไรรสมันอ่ะรสมันอ่ะเพราะมันชอบรสหวานก็รสมันเนี่ย ใช่ไหมตอนเมื่อเราแยกออกมาเนี่ยอ๋อดาวไอ้ตัวไวรัสเนี่ยมันดาวอาทิตย์ ไอ้รสหวานนี่มันดาวพฤหัสคู่มิตรมันส่งเสริม ไปเลยครับไปเลย ทีนี้เราไปถอดดูโอ้ยนรกนรกอะไรนรกมันเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ร้อน ฉะนั้นนรกร้อนมาก เสร็จแล้วเรามาดูไอ้พฤหัสบาปได้เลขห้าเอาพอดีตรงกันเป๊ะเลย ไม่เหมือนสวรรค์สวรรค์ได้เลข34เลข7 7ดาวเสาร์ แล้วไอ้บุญอ่ะบุญก็ถอดได้เลข7เอาแปลกไหมล่ะ ฉะนั้นเราก็มาวิเคราะห์ดูก็เอารสเปรี้ยวไปฆ่ามันซะเอาสวรรค์เนี่ยเราไปสวรรค์เราไม่ไปนรกอ่ะ ก็หมายถึงว่าเราไปฝ่าย โปรตอนไม่ไปอิเล็กตรอนหรอกครับนะแล้วเราทำตัวเป็นสายกลางเป็นนิวตรอนนะเนี่ยมันก็หลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ผมต้องบอกว่าตัวเราเองต้องนั่งพิจารณานะ แล้วพยายามตอนนี้คือที่ มันอันตรายคือว่าอย่าออกไปรัฐบาลเขาปิดเคอร์ฟิวถูกต้องนะ เพราะคนเราไม่มีระเบียบไม่มีวินัยนะ คนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่เชื่อใครครับว่าอย่ามายุ่งแล้วกับกูกูจะไปกูจะกินอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาถึงเวลาเขาจะต้องกลับไปแล้วอย่าไปว่าเขา นะฮะ คือถ้าเราพูดแบบ ทางศาสนาก็หมายถึงว่า นรกเปิดอ่ะ นรกเปิดนะพญามัจจุราชพญายมตัวนี้มากันเยอะเลย มาสอดส่องดูแลว่าใครจะไปบ้างเขาก็มารับกันละเขามารอรับอยู่แล้ว ฉะนั้นพวกที่เขาจะทำอะไรนอกลู่นอกทางก็ลืมเขาปล่อยไปเลย พวกนี้ก็ตายตายหมดแหละนะ ส่วนพวกที่ ชอบกอบโกยเงินนะฮะเรียกว่าอะไร หมายถึงว่า ภัยเศรษฐกิจอะพวกนี้พวกเศรษฐีสงครามนี่นะเอาความเดือดร้อนชาวบ้านมากอบโกยนะเดี๋ยวก็ไปครับเธออย่าไปตกใจ ไม่นานหรอกครับเงินเป็นเยอะแยะมันกินไม่ได้มันมีเรื่อง ไอ้พวกที่หลอกๆอะไรมาเนี่ยโดนหมดแหละ ฉะนั้นเราต้องมีสติ เดินสายกลางนะฮะ ทำอะไรก็ต้องพิจารณาเอาตัวเองก่อน ถ้ามันเกิดไฟไหม้นะครับถ้าน้ำไกลๆอ่ะ มันไม่ทันแล้วครับเราไปก่อนแล้ว แล้วมันเร็วมากด้วยนะแล้วยิงโรงพยาบาลก็ไม่มีเตียงอีก หมอก็ไม่พออีกแล้วครับ นะตอนนี้ต้องเห็นใจนะ ผู้ที่ เขาก็มีครอบครัวนะหมอ แต่ตอนนี้หมอไม่กล้ากลับบ้านเหมือนกัน เขากลัวว่าจะเอาไอ้ไวรัสตัวนี้ไปติดครอบครัวเขาหรือเปล่า ใช่ป่ะ เพราะหมอมันสัมผัสคนไข้เยอะมันต้องมีติดอยู่ใกล้ตัวตรงไหนก็ได้ไม่รู้อ่ะเพราะหมอก็ยังไม่รู้ว่าจะรักษายังไงเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองอย่าไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่น นะแล้วอย่าพยายามฝ่าฝืนนะฮะทำให้ครอบครัวกังวลเนี่ยอารมณ์ไปละ นะ ถ้าเราไปบื้อไม่เคยยอมฟังใครงี้นะ ทำตามสบายครอบครัวกังวลแล้วอารมณ์เสียแล้ว เดี๋ยวก็ทะเลาะกันทั้งบ้าน ฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ให้ดียิ้มแย้มแจ่มใสเฮฮาหัวเราะเอาเรื่องตลกตลกคุยกันนะอย่าเอาเรื่องซีเรียสเรื่องเครียดมาคุยกัน เอ๊ะแล้วไม่คุยยังไงอ่ะเรื่องจะกินไม่มีอ่ะ เดี๋ยวรัฐบาลเขาก็ช่วยเองนะเขาไม่ปล่อยอดตายหรอกใช่ไหม คนเป็นหนี้เขาก็พักแล้วพักหนี้ฉะนั้นต้องบอกว่าอัตตา หิ อัตโน นาโถครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตอนนี้ดีที่สุด อย่าลืมออกกำลังกายนะครับนะแล้วนอนหลับให้ได้ชั่วโมงสัก 6-7 ชั่วโมงครับแล้วท่านก็จะสบาย เอาเช้าวันนี้สวัสดีมา คำล่า มาแล้วครับคุณดำริคุณวิภพ คุณสมหมายคุณภักกีฬาคุณประพลคุณณภัทรคุณรัตดาคุณอิ่มเอมนะครับ คุณจิรพัฒน์สวัสดีครับคุณครูแอดมินนะเพจ ถูกต้องครับครู ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าเราไม่ป้องกันตนเองเนี่ย ไม่ระวังตกอยู่ในความประมาทก็ เป็นเหยื่อใช่ไหมครับก็นั่นแหละสิกับเราทุกวันนี้มันก็เป็นเหยื่ออยู่แล้วนะเป็นเหยื่ออารมณ์นะ คุณสมรบอกสวัสดีค่ะอาจารย์ เดือนนี้นอกจากพายุแล้วจะมีแผ่นดินไหวไหมครับมีเยอะแยะไม่อยากพูดอ่ะคือถ้าพูดแล้วมันตกตะลึงหวั่นไหวอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยกล้าพูดอ่ะค่อยๆนิดๆค่อยๆเตือนนะครับ โอ้ผมไม่อยากพูดนะครับโอ้โหอ่านจากหลายๆตำรานะ โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวนะ คุณถิงนาจา นั่นแหละค่ะ สงครามโลกครั้งที่3สงครามเชื้อโรคถูกต้องครับ และยังมีภัยธรรมชาติอีกมหันตภัยนะครับ พันตำรวจโททวินยินดีในบุญครับอาจารย์โอ้ขอบคุณนะครับ ท่าน สารวัตรใช่ไหมทวินนี่นะก็พระป่ามาหนึ่งกองคนสายบุญนี่แหละครับไม่ต้องห่วงครับผมเป็นสะพานบุญให้ทุกอย่างมันจะทำให้เรา มีเกราะคุ้มครองบ้างก็เถอะ คุณณพัญญา คุณโสรสคุณทอดคุณเลือดไทยก็สวัสดีมาขอบคุณครับนะฮะ คือทำไมผมพยายามเชิญชวนท่าน มาสายบุญนะ คือมันมีเรื่องหลายๆเรื่องครับนะที่มันมีอะไร มันมีสิ่งบอกเหตุนะ ผมก็ไม่อยากพูดมากคือไม่อยากไปพูดในทางที่เรียกแหม ประชาสัมพันธ์ยกตัวเองอะไรก็ไม่เอาละ เราคุยแบบที่คุยแล้วเข้าใจกัน แล้วถ้าอยู่ในสายเดียวกันแล้วครับมีเคมีตรงกันเลยครับ ถ้าก็จะเข้าใจ ว่าไงแอดมิน
คุณธนินทร์ สวัสดีครับอาจารย์ เลือดกรุ๊ปโอติดเชื้อได้น้อยกว่าเลือดกรุ๊ปอื่น ๆ จริงหรือไม่ครับ
คือเอาอย่าไปเชื่อใครครับนะ มันใครมาพิสูจน์ได้ล่ะบางคนแข็งแรงกว่า อย่าไปเชื่อนะเอาเป็นแค่ข้อมูลให้เองครับ
คุณณภัสยา อาจารย์คะ น้ำมะนาวต้องใส่น้ำร้อนหรือน้ำเย็นคะ
น้ำร้อนที่น้ำร้อนน้ำร้อนมันจะได้ทำให้มันออกมาลดออกมา
คุณอิ่มเอม เนี่ยหลานต้องไปทำงานหัวหน้าไม่ให้หยุด
เอา
คุณอาจารย์ชัยโสภณ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ตนเป็นที่พึ่งของตน ให้รู้ตัวตลอด ให้เป็นผู้รู้ผู้เบิกบานดีที่สุด
ครับ
คุณวาสนา สวัสดีอาจารย์และทีมงาน
ครับ
ช่วยกันสวดมนต์เชิญโควิด-19 ไปเร็วค่ะ
มันไม่ไปหรอกจะไปสวดมนต์แล้วก็เอาตัวเองก่อนนะเอา
ช่วยกันชาวไทยความสามัคคีจะไล่อะไรทุกสิ่งค่ะ
ครับครับ
คุณสุภโชค สวัสดียามเช้าครับอาจารย์
ครับ
คุณสรวงศ์สวัสดีครับ คุณวิสรุต สวัสดีครับแผ่เมตตาให้โควิดด้วย
ครับ คืออย่างนี้นะมันทุกอย่างมันมาแล้วมันก็ไปแต่มันไม่อยู่มันก็อยู่ในอากาศนั่นแหละมันก็มาตามเวลาคือดาวมันเวลามันมีหมุนมันหมุนรอบตัวเป็นจักรไง มันมีฝุ่นอ่ะ พอมีพวกอุกกาบาตอะไรมาเนี่ยมันทั้งนั้นแหละ คนมันไม่เคยวิเคราะห์ไปวิเคราะห์ไอ้ข้างคาวข้างเคิล แล้วค้างคาวมีทั่วโลกนะมันก็มีเฉพาะที่มันจะมาแพร่ได้ยังไงครับมัน เอานะคือคนมันทำอะไรตอนนี้คนไม่อยากดังอ่ะก็ว่ากันไปเราไม่ยุ่งครับเราอยู่ตรงนี้พอดีพอดีนะฮะอะไรที่เราช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะบอกกล่าวกันไปนะฮะคือให้อยู่อย่างมีความสุขอย่าเดือดร้อน คือพูดอะไรก็ไม่ได้ตอนนี้มันโอ้คนด่าก็เยอะผมเฉยๆนะ เราอย่าไปใส่ใจมันนะครับนะ ทำตัวให้มันเลยฮะเหมือนหินผา <laughs> ร้อนมาก็อยู่ได้หนาวมาก็อยู่ได้นะฝนจะตกหนักน้ำท่วมเราก็อยู่ได้นั่นแหละครับนั่นคือความถูกต้องของธรรมชาติขอทุกท่านโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีครับ